นี่ครับมีพี่ท่านหนึ่งนะครับมาจากบุรีรัมย์นะครับเป็นข้าราชการแล้วกัน เป็นพระแท้เกือบทั้งหมดครับเขาเรียกเล่นพระตามกระแสใครชอบอะไรก็ซื้อตามอย่างนั้นนะแบบเจอไลฟ์สดยังไงก็ซื้อแบบซื้อครับแต่เน้นเป็นพระแท้ 99% เลยนะครับแต่ประเด็นคือพี่เขาแกะทองไปขายแล้ว100 กว่าองค์ได้ 300,000 บาทผมก็เลยบอกโอ้โหถือว่าถูกมากพี่100 องค์ 300,000 บาทเนี่ยเราดูพระดิเหลือแต่กรอบไม่มีทองแล้วครับเห็นปะเป็นกรอบแบบเนี้ยเนี่ยขี้เทียนยังอยู่เต็มเลยบอกพี่ถ้าพี่ขายพร้อมพระมันจะได้ราคากว่าในกรณีพวกทองบางๆนะครับแต่ถ้าเป็นทองตลับอะไรอย่างเงี้ยแกะแยกก็จะคุ้มแต่อย่างเงี้ยมันเป็นทองกระดาษมันไปแกะขายมันเจ็บเยอะพี่มันเจ็บเยอะเดี๋ยวเรามาประเมินราคาคุณพี่เขาดูวันนี้พาเข้ามาเยอะมากคุณพี่เขาบอกเคยส่งให้คุณโอ๊ตแล้วแต่คุณโอ๊ตไม่ได้ไปแต่วันนั้นที่ผมเห็นมันดูจากภาพรวมมันเป็นพระย่อยพี่แต่ผมเห็นว่ามีพระเลี่ยมทองไป100 องค์ผมนี่บึ่งรถไปตั้งแต่วันแรกแล้วเนื้อเงินบริสุทธิ์โดยอย่างเงี้ย 4,600 เวลาขายสัก1,000ยังลำบากนะ พระใหม่ๆนะอันนี้น่าจะเป็นรอสอมั้งขายได้องค์ละ100พี่รอสอ200เป็นพระแท้แต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีพระแพงจะเป็นพระหลักร้อยหลักพันหลักหลายๆพันนะครับ เอานี่ไงทองพี่เหลือทองอีกหนึ่งองค์รู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
<laughs> เป็นทองพี่ดูส่วนมากเป็นพระแท้นะแต่มันจะเป็นลูกย่อยๆปูทิมเหรอ อ้าวแม่น้ำคูขอให้แท้นะพี่ปึ๊บปึ๊บแท้เจอแล้วครับ 10,000 บาทนี่ น้ำคูหลวงปู่ทิมเจอแล้ว 10,000 พี่พระหลักหมื่นเจอแล้ว1 องค์จำได้ไหมเนี่ยว่าซื้อไว้มั้ง <laughs> อันนี้สุขใจนะวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้แท้พี่เจอเก๊องค์ที่2เองเนี่ยพี่ส่วนมากพระแท้หมดเลยจับเสด็จเอาหยิบไป บ้านคลองจัดไปดอยอประคูณพระมันย่อยอ่ะบางที่เขาไม่รับเลยเนี่ยไอ้100 200 300เนี่ยส่วนมากเขาจะล่อแพงๆกันอย่างเดียวใช่ไหมผมขอคัดที่มันแบบเฟี้ยวๆกันพระแดง พอแดงคุกเข่านะครับอันนี้พระป่านี่ไงทองหมดเลยเนี่ยพี่เนี่ยกรอบทองมันบาง
เพราะว่า มันเป็น
นะเฟี้ยวอ่ะอย่าแกะเลยพี่แบบเนี้ยเสียดายใช่ไหม
นี่มันหลุดมาได้ยังไงวะตรงแรกผมจะ
อันนี้ปกใช่ทองหรือพี่ไม่น่าใช่มั้งปกเหมือนกระไรเลยนี่มันเหมือนพวกทองจิวเวลรี่เลยเนาะไอ้พระองค์พระอะพี่ไอ้กรอบอะทองคำอยู่แล้วพี่หมายถึงว่าองค์พระ
องค์พระไม่ทองทั้งหมดครับ
ใช่เพราะมันมีเหมือนกระไหลทองด้วยเนี่ยนี่พระแก้วเกสาโลนี่ครับปิดตา แท้ดูง่าย ส่วนมากพระแก่จะกรอบทองพระแท้ทั้งนั้นเลยเนี่ยเพราะพี่เขาซื้อจากเซียนมานะครับเอฟไลฟ์สดมั่งส่วนมากอยู่ไลฟ์สดอย่างเดียวเพราะพี่เขาอยู่ไกลบัวเล็กพระแดงพระป่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้รอสอ200พ่อแช่มเนื้อเงินลงยาพ่อแดงพระป่าพ่อสำรวยนี่อันนี้เขาเรียกดำดื้อแดงเกเรนะฮะอันนี้ก็เป็นพ่อแดงเหมือนกันอันนี้62พ่อกลวยปิดตาพี่บอยเหรียญพุทิมโคนสมอพ่อแก้วแท้ <coughs> พุทโตแท้อันนี้ยันดวง ทำไมตะกรุดมันเงินอย่างนี้วะเยี่ยมดวงครับเดี๋ยวขอพิจารณา อันนี้อาจจะเก๊นะพี่เดี๋ยวขอพิจารณาอีกทีก่อนปึ๊บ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 เอ้ย นี่ก็ทองอีกพี่
อ่าใช่
ปากน้ำประแสครับ นี่ครับเหรียญเขาเรียกเหรียญปากน้ำประแสสวยๆดำๆประมาณ10,000บวกลบนะครับราคาตลาดกลางนะผมบอกก่อนเผื่อพี่ FC ทางบ้านมีนะครับอันนี้เหรียญพระพิชัยดาบหักหลักพันนะปี13 24พระทั่วก็พันกว่าบาทเนี่ยอย่างเงี้ยแท้พี่อย่างเงี้ยเก๊ เนื้อมันจะห่างกันเลยอันนี้เขาเรียก24นะครับอันนี้พิมพ์กลางเนื้อว่านโต๊ะหลังปัดจดปุโกะเนื้อเงินนะครับขี่มอไซค์ปุโตะเย็นอินเดียนะครับรวมดำ โอ้นี่สายพระใหม่ล้วนอันนี้ได้เป็นเนื้อเงินนะพี่เนี่ยอันนี้คือไมคอนนะครับ อันนี้คือไมคอนเดี๋ยวทุกคนงง อันนี้คือกรอบไมคอนนะแยกให้ถูกนะไมคอนกับทองแท้ มันต่างกันนะฮะ อ่ะอันนี้ปะปนนะครับอันนี้จะมีไม่แท้หลายองค์โอ้โหนี่เป็นพระแก้วสามฤดูนี่พี่ เนื้อเงิน เล็กมากอันนี้สรุปจากกล่องนี้หายเลยนะพระเกษมอันนี้รุ่นหลังอันนี้หลวงปู่มหาศิลาปี67เหนือดวงนี่อย่างเงี้ยก็เก๋พี่25 ศตวรรษพี่ระวังนะเก๋ดีนะ องค์ละพันหรือ700-800ก็เก๋ก็ นะไม่คุ้มนี่เนื้อเงินแท้พ่อเกษม นี่พ่อเกษม อย่างเงี้ยเสร็จก็เป็นโอ๊ตลำปางว่ะอย่างนี้ โอ้โหนี่เนื้อเงินหมดเลยนะเนี่ยนี่หลวงปู่ศิลาครับสิริจันโท นี่ ณเวลาหนึ่งพีคมากรุ่นไหนก็ขายได้นะณเวลานี้ก็เหมือนเขาเลือกเล่นแค่รุ่นมั้งหลวงพ่อท่านเก่งมากทุกหลวงพ่อแหละที่ว่าปลุกเสกเนี่ยท่านเก่งทุกหลวงพ่อเลยอันนี้เดี๋ยวตีให้พี่ทั้งถาดแหละไปปูศิลามีอะไรเนี่ยบ้านๆเลยครับอ๋อเหรียญพระพุทธชินราชหลวงปู่แหวนมาเดี๋ยวประเมินราคาคุณพี่เขาดีกว่านี่เมื่อก่อนองค์ละหมื่นกว่านะเนี่ยเพราะอิฐวัดจุฬาเนี่ยครับเนื้อตะกั่วทุกวันนี้เหลือองค์ไม่กี่พันเองโอ้โหเยอะสุดน่าจะเป็นกอง1,200นะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกรมตำรวจนะครับจะมีสามกษัตริย์กับ เงินขัดเงานะครับเดี๋ยวสวยผ่าสวยสมัยหนึ่งนี่พีคมากเลยนะราคานี่ทะลุโลกไปเลยนะพี่อย่างนี้ทองน่าจะประมาณ2 กรัมหน่อยๆพี่ อยู่ในกองพันลำปาง2เยอะมากๆครับ โอ๊ตสีรองเมือง มีคิดมาในใจไหมเนี่ยพี่ว่าพี่คิดไว้เท่าไหร่เนี่ยหรือไม่รู้เลยเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมดูไปคำนวณไปคร่าวๆนะประมาณ200,000นิดๆแต่ว่าผมยังขอคำนวณมาอีกรอบหนึ่งเผื่อกันพลาดแต่ถ้ามันมีทองพี่จะ up size ไปกว่านี้เยอะมากถึงทองมันจะบางแต่มันอยู่ในพระมันยัง up size ได้พี่
ลำปางหนาวมาก
พวกนี้พระคิดง่ายพี่ไม่แพง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมีองค์นี้แหละเดี๋ยวผมขอเช็คองค์นี้องค์เดียวพี่ถ้าแท้ก็ตอนนี้ก็ประมาณ20,000นิดๆแต่ผมแปลกตรงแค่ตะกรุดเดี๋ยวนี้ขอต้องเดี๋ยวค่อยแกะก็จะมีพระใหม่แล้วก็มีหลวงปู่ศิลาอับหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่รุ่นที่นิยมเลยอ่ะผมคำนวณคุณพี่นะตอนนี้ผมดีใจทั้งหมดอ่ะถ้าให้ผมซื้อหมดเลยนะ235,000 บาท ทั้งหมดเลยเนี่ยผมซื้อให้พี่ได้235,000 บาท
รวมองค์ที่สงสัยแล้ว
อันนี้รวมไปก่อนแต่ขอแกะก่อนนะถ้าเก๊ก็หักไปเพราะว่าผมตีให้พี่ไป18เพราะว่าผมขายได้มัน20นิดๆเลยเดี๋ยวยังผมขอเช็คองค์นี้องค์เดียวเลย เก๊สรุปเดี๋ยวพี่เก็บกลับไหม
ไม่ครับ
ไม่เอากลับเหรอ
ไปเร็ว
มันเก๊ไปเก๊ผมตีพี่235มันเก๊
18,000
ตีไป18ก็เหลือ217ผมให้พี่22แล้วก็เดี๋ยวให้ค่าน้ำมันอีก 5,000 ที่ว่ามาจากบุรีรัมย์ครับพี่เขาบอกเขาจะเปลี่ยนปฏิวัติพระตัวเองใหม่จะเก็บใหม่เป็นพระหลักอย่างเดียวเลยไม่ซื้อยิบย่อยยิบย่อยแล้วครับก็ให้พี่ก็23อ่ะเนาะ ค่าน้ำมันด้วย
25ไม่ไหวใช่ไหมครับ
อู้20,000ไม่ไหวพี่ มันไม่มีอะไรมาโดดดึงเลย แต่ถ้าเป็นพี่เป็นมีแบบเลี่ยมทองที่พี่บอกแกะไปอ่ะงั้นมันดึงได้องค์ละสองก็แบบมันดึงขึ้นให้ได้อีกอ่ะผมเบียดแล้วพี่23ผมก็เบียดแล้วนะพี่ลองดูพระก่อนมาเป็นหลักร้อยหลักพันทั้งนั้นเลยอ่ะ
ได้ครับตั้งใจมาหาคุณโน้ตอยู่แล้วครับ
เนาะโอเคขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวพี่ดูตอนผมขายผมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมถ่ายคลิปไว้เนี่ยมีคนเป็นพยานเต็มไปหมดเอาถ่ายให้ดูนะครับนี่ครับก็จบกับพี่สทจากบุรีรัมย์นะครับ 230,000 บาทนี่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับส่วนมากเป็นพ่อเกษมนะครับ เยอะมากก็จะมีพ่อครูแต่พ่อครูจะเป็นแค่รับเสด็จแล้วก็สารทหารเสือนะเป็นพระย่อยครับพ่อสุดมีปะปลาย มีพ่อทั่วปะปลายแล้วก็จะเป็นพระพ่อรวยหลวงปู่ศิลาปะปลายครับแล้วก็จะเป็นพระใหม่ โน่นโน่นนี่พระใหม่ตรงนู้น มึงจะแอคทำไมกูจะถ่ายพระก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีตรงนี้นี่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 แต่พวกนี้จะเป็นพระใหม่ที่ย่อยๆแล้วนะครับก็อันนี้พี่เอาเงินสดใช่ไหมอันนี้พี่เอาก่อน100,000เดี๋ยวผมขึ้นไปหยิบเซฟให้อันนี้อีก100,000พี่8.930ครับ นะครับพี่ ก็ถือว่าเบียดนะมันเป็นพระย่อยแล้วเนี่ย230,000อ่ะก็พี่ๆท่านใดมีพระอยากจะปล่อยติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม 0983955890 ID ไลน์ผม @aot3865 เพจผมพระบ้านทั่วไทยสถิตไม่เคยลงประมูลพระหน้าเพจและไม่เคยเรียกเก็บค่าดูพระใดๆทั้งสิ้นมาแบบไหนผมก็เช่าตามความเป็นจริงหมดครับอันนี้ก็พระที่แบบคัดได้เป็นชิ้นเป็นองค์ก็ประเมินราคาให้คุณพี่เขาไปเรื่อยๆแล้วก็เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณนี้แหละครับบวกลบไม่มีพระแพงเลยนะ เดี๋ยวบอกก่อนมี10,000เดียวก็คือแม่น้ำคูที่เหลือก็จะเป็นหลักพันหลักอะไรเลยนะก็ประมาณนี้แล้วกันพี่ๆท่านใดมีพระจะปล่อยทักเข้ามาได้ครับสวัสดีครับ